สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องวิถีเกษตรกันอีกครั้งนะครับ รอบนี้ก็ มาดูแลสวนวิถีเกษตรแปลง3นะครับ ที่เป็นแปลงสวนลำไยนะครับ ก็ต้องมาเร่งให้น้ำเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำไยกำลังเริ่มจะ แทงช่อดอกนะครับ บางส่วนก็แทงช่อ ออกมาแล้วบ้างนะครับ บางส่วนก็ยัง นะครับยังคงค้างอยู่ ก็จำเป็นจะต้องเร่งอัดน้ำให้มันเกิดการแตกตาดอกนะครับ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมีนาแล้วครับ ต้นเดือนมีนา เดี๋ยวพอ เลยจากช่วงนี้ครับมันจะเป็น ช่วงที่ อากาศร้อนจัดนะครับ ก็จะทำให้ ลำไยจะเริ่มหยุดออกดอกแล้วนะครับ ซึ่ง การให้น้ำก็จะมาช่วยเขา ยืดช่อให้มัน ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็แทงช่อไวขึ้น ช่วงนี้ก็เลยมาสำรวจแปลงนะครับสวนวิถีเกษตรแปลง3ที่จะทำการปรับปรุงในรอบต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงแปลงนี้ก็ ไปคิดทบทวนดูอีกทีนะครับ ก็น่าจะเป็น คงไว้ซึ่งเป็นสวนลำไยอยู่นะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่มันไม่มากพอนะครับ มันมีประมาณ2ไร่นะครับ ก็ดูแลลำบากหน่อย ถ้าจะเป็นพืชไม้อื่นนะครับ เช่นต้นปลูกกล้วยปลูก อะไรเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามัน ห่างจาก บ้านผมพอสมควรนะครับ แล้วก็ แรงงานก็ไม่มีนะครับ ผมเป็นแรงงานหลักของสวน รอบหน้าก็คงจะมาปรับปรุงในพื้นที่นะ แล้วก็อาจจะมีตัด ต้นลำไยบางส่วนนะครับ ที่เป็นต้นแก่แล้วก็ต้นที่ไม่เป็นแถวนะครับ หลังจากวันนี้มาเดินสำรวจดูแล้วก็พบว่า รอบต่อไปน่าจะมีการพัฒนาก็คือ ระบบร่องสวนนะครับ ก็คือเป็นร่องสวนสำหรับ ส่งน้ำที่เป็นน้ำลำเหมืองสาธารณะนะครับ เข้า มาสู่สวน เนื่องจากว่าแปลงนี้มันมี พื้นที่เป็นร่องสวนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ร่องมันจะ เยอะ แต่ว่ามันยังขาด การออกแบบที่ มันง่ายนะครับ เนื่องจากว่าการ แต่เดิมนั้น การดึงน้ำเข้าสวนน่าจะไปแต่อีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือด้านข้างด้านนู้นแล้วก็ มันจะมีท่อ เขาออกแบบมามันดูแลยากครับ เอาท่อเล็กๆคือท่อหน้า2 นิ้วนะ ลอดใต้พื้นดินนะครับ ก็เลยทำให้ บางครั้งมันก็จะ อัด นะครับดูถูกดินอัดแน่นปิดหน้าท่อก็ทำให้น้ำไม่สามารถเข้าร่องสวนได้นะครับ ตอนนี้ หลังจากเดินสำรวจแล้วก็พบว่าน่าจะ มาเดิน นะครับ มาทำร่องน้ำเข้าระบบสวนทางด้านทิศ ตะวันตกน่าจะดีกว่า เนื่องจากว่า แต่เดิมมันก็มีร่องสวนอยู่แล้วครับ ตั้งแต่นี้ไปจนถึง ลำเหมืองสาธารณะด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงท้ายนี่ก็จะ ตรง นู้นครับ ไปจะถึงหางสวนนั่นก็จะเป็นลำเหมืองสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงหน้าเป็นลำเหมืองเสียน้ำแต่ว่าด้าน หลังนี่เป็นลำเหมือง ปล่อยน้ำนะครับ ถ้าปรับปรุงรอบนี้ก็คงจะต้องเนี่ยครับอันนี้ จะต้องขุด ร่องนะครับ ให้มันมาทะลุกัน พื้นที่ความยาวก็ไม่มาก เนื่องจากว่าสามารถเอาเชื่อมมันเดิมได้ก็ต้องย้ายส้วมนะครับ ระยะก็ประมาณสัก10กว่าเมตรนะครับ ก็น่าจะ ได้อยู่ จะได้บริหารร่องสวนด้านหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เนื่องจากว่านะตั้งแต่นี้ไปนะครับ ส่วนนี้ไปมันเป็นร่องสวน ลึกพอสมควรนะครับ ความกว้างก็ประมาณ2 เมตรกว่าถึง3 เมตรนะครับ ประมาณ2 เมตร 2 เมตรกว่าครับ ด้านหน้าก็อาจจะกว้างหน่อย ตรงนั้นก็จะประมาณ3 เมตรกว่า แล้วก็ความลึก นั้นเป็น เอาใบไม้เอากิ่งไม้มาทับถมนะครับ แต่ว่ามันก็ยังยุบลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่ามันก็ผุ ไปตาม กาลเวลานะครับ เพราะว่ากิ่งไม้ก็อายุประมาณสัก ไม่ถึง1 ปีมันก็จะย่อยสลายไปบ้างบางส่วนนะครับ ใบไม้ก็จะย่อยง่ายหน่อย แต่ใบลำไยนี่มันจะย่อยสลายยากหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า ลักษณะใบเขาเป็นใบหนาและใบมันนะครับ นี่ก็คือร่องสวนเดิม เดี๋ยวถ้าทำการออกแบบรอบหน้าแล้วจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ามันจะมีผล ดีผลเสียอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็น สวนร่องสวนเดิมนะครับ มีอยู่ ตรงโน้น1ร่องนะครับ2ร่อง 3 4 5 5ร่องสวนนะครับ ด้านข้างมันก็อาจจะเยอะหน่อย ก็อาจจะต้อง เอาขยะไป กิ่งไม้ใบไม้ไปถมบางร่องสวนนะครับ ที่มัน เยอะเกินไปอย่างเช่นร่องตรงหน้านะครับ มีตรงโน้นอีกนิดหน่อย1ร่อง ก็จะให้เหลือเป็นร่องสวนหลักๆก็พอแล้วครับ นี่ก็เลยมา อัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าก่อนจะพัฒนานะมันจะมีรูปแบบยังไงนะครับ ก็เลยอัดวิดีโอ เก็บไว้ดูก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตรงร่องสวน ที่เป็นร่องลึกๆนะแต่เดิม เจ้าของเดิมเขาเอาเลี้ยงปลานะครับ แต่ปรากฏว่า น้ำมันไม่ค่อย หามากพอนะครับ แล้วก็อาจจะห่างจากบ้านคนก็อาจจะมี ปัญหาการไม่ได้ ผลผลิตปลานะครับ อาจจะมีการ ลักขโมยบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาปรับปรุงนะครับ ในส่วนนี้เพราะว่าตรงนี้ลึกมากประมาณ 3 เมตรความลึกนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้เอา กิ่งไม้ใบไม้มาทับถมนะครับ แต่พอ น้ำเข้าไปนะครับมันก็จะยุบลงไปอีก สำหรับกิ่งไม้ใบไม้นะครับ มันจะมีท่อเล็กๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นท่อเชื่อมต่อเข้ามา ร่องสวนตรงนี้แต่ถ้าออกแบบรอบ หน้าที่จะทำการออกแบบหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยแล้วก็ คงจะมาวาง ออกแบบใหม่อีกครั้งนะครับ เพื่อให้มัน น้ำมันไหลเข้าได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร่อง แปลงนี้ถือว่ามีร่องสวนที่ ออกแบบ ยัง ไม่ค่อยเป็นระเบียบมากนักนะครับ ก็เลยจะทำการปรับปรุงตรงเนี้ยเดี๋ยวอนาคตจะมาเล่าสู่กันฟังตรงหน้านะเป็น ลำเหมืองสาธารณะคือลำเหมืองเสียน้ำนะครับนี่ก็เล่าสู่กันฟัง ถ้าเรา เอาน้ำเข้าได้นะครับ มันก็จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ดิน มันชุ่มชื้นนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้มัน เจริญเติบโตได้ดีและอีกอย่างหนึ่งพื้นที่ร่องสวน ตอนแรกกะว่าจะไถแล้วก็ ทำเป็นพืชไม้อื่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทบทวนดูแล้ว น่าจะคงไว้ ในแปลงนี้นะครับ ร่องสวนก็อาจจะเอามาใช้ประโยชน์ก็คือเป็น นะครับปลูกใบเตย นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น ไอ ตัวนี้ครับมัน ขยายพันธุ์เร็วมากมากนะครับเนี่ย เงินไหลนองทองไหลมานะ มันเป็นพืชที่ปราบยากมากครับ มัน ตกตรงไหนมันก็งอกตรงนั้นนะครับ นี่ก็พยายามกำจัดโดยใช้ สารกำจัดวัชพืชแต่มันก็ไม่ตายนะครับสำหรับ เงินไหลนองทองไหลมานะถ้าใคร ที่จะปลูกหรือว่าไปโยนทิ้งที่สวนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่ามันปราบยากมาก สำหรับเงินไหลนองทองไหลมานะครับ ถ้าปลูกในกระถางก็ยังพอควบคุมได้อยู่นะครับ เพื่อไม่ให้มัน ขยายพันธุ์ มากเกินไปนะครับนี่มันขยายพันธุ์ รวดเร็วมากสำหรับเงินไหลนองทองไหลมานะครับ แล้วก็ รากเขามันเป็น รากที่ สามารถยืดหน้าดินได้ง่าย มีรากอากาศด้วยนะครับ มันก็ทำให้ เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้แปลง ส่วนด้านท้ายๆนี่จะมีร่องสวน อยู่2ร่องนะครับ แล้วก็ร่องหลังสุดที่เป็น ปลูกกล้วย ไข่ไปแล้วนะอันนั้น ไถดินแล้วก็ร่องมันตื้นไปแล้วครับก็จะหายไปละ อะไรจะมีประมาณเนี้ย ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะครับ แล้วก็ มีการเลี้ยงผึ้งเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ข้อมูลครับ มาให้น้ำ กล่องนี้ก็ถือว่าจำนวนประชากรผึ้ง เยอะขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากว่ารอบที่แล้ว ผึ้งมันย้ายมานะครับ แล้วปรากฏว่ามันไม่เข้ากล่องที่มาตั้งล่อนะ มาย้ายเข้ากล่องนี้แทนนะครับ ก็เลยจำนวนประชากรผึ้ง ในกล่องที่เป็น กล่อง โอ่งดินเผาเนี่ยจะมีจำนวนผึ้งเยอะขึ้น แล้วก็กล่องหลักอีกกล่องนึงนะครับ กล่องนี้ก็ เขาเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ นี่ก็ อัปเดต สถานการณ์การเลี้ยงผึ้งด้วยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ ผึ้งจะอพยพมาเยอะหน่อยนะครับ ในช่วงนี้เนื่องจากว่า มันเป็นฤดูที่ ไม้ผลนะครับ มันออกดอก ในช่วงนั้นในช่วงเดือน มีนาเมษานะครับ ประมาณช่วงเดือนกว่าๆนะผึ้งก็จะมาสร้างรังแล้วก็ มาเก็บน้ำหวานนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้ตรงจุดนี้ก็คือช่วงที่มันย้ายมาก็ตั้งกล่องล่อเราก็จะได้น้ำผึ้ง ของเขาไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมบอยกฤษกรช่องวิถีเกษตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ